เกิดเป๋นคนนั้นหื้อทำดี บ่กองต๋ายเป๋นผีสูจะได้หัน
ละ ขี้คร้านมาเกิดเป๋นคน
ความดีตี้สูได้ทำ มันจะจักนำมาสู่ไปตังหน้า แม่ ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดี ก็ไอ้ต๋ายเป๋นผีจะได้คืนจั๊นฟ้า
โอ้โห ขอยืมหมอนมาบุกหัวเลยอะ เดี๋ยวก่อน
ไอ้อย่าซ้อนแย้ ซ้อนแย้ อย่าผีต๋ายผู้เก่าบ้า
เนี่ย โอ้ยเนาะ ลูกศิษย์เก่าอย่า เนี่ย ลูกศิษย์สุรินทร์หน่อคำเนี่ย
เนาะ
ก็มาจี๊หน้าฮะ ต๋ายเป๋นผี
โอ้ ก็อ้ายก็ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็ทำความดีเวลาอ้ายต๋ายนะ อ้ายจะได้ขึ้นจั๊นฟ้าพวก
เออ
ก็เอาเปรียบตั๋วก็ดีแล้วลูก
บ่ต้องต๋าย บ่ต้องมาจี้ตี้ฮากะ จี้จ้างปี่กะ จี้จ้างซึงก็ได้หรอก
มันมีหลังว่ามันบ่จี้เติงจะได้จี้ อ้ายเนี่ยมันนั่งข้างเจ้า
มาตวยกั๋นเนี่ย
มาตวยกั๋น
ปากบ่ดี
มาตวยกั๋น นั่งคนละตี้อะ
โอ้ มาจี้กั๋นต๋ายว่ะ บ่ต๋ายเตื้อ หาจะกิ๋นนักๆ ไอ้ตานักๆ
กิ๋นนะ กิ๋นบอกพอดี
ขี้คร้านปิ๊กมาเกิดเป๋นคนแหมมาอี
ต๋ายแล้วจะได้เกิดบ่ได้เกิดบ่ฮู้ อ้ายธวัช
ข้าวได้ซื้อกิ๋น แผ่นดินได้ซื้ออยู่ อู่ได้ซื้อนอน หมอนได้ซื้อหนุน เออ เงินทุนก็ได้กู้
เออ
ขนาดจะอู้ยังได้เติมสตางค์
โอ้ นี่หยังถึงจะอู้ เนี่ย ต้องได้เติมสตางค์
มนุษย์ขี้เหม็นน่ะ เติมกะ ลองมึงบ่เติมสตางค์แหละ ไอ้แป้นแว่นมึงเนี่ย
ไม่หยัง
ยกหูขึ้นมามันด่ามึงล่ะ
ว่า
ขออภัย ตอนนี้ยอดเงินของท่านเหลือ 75 สตางค์ ไม่สามารถโทรหาแก้วโวบ้านเหนือได้
ฮะ ฮู้จักแผวแก้วโวบ้านเหนือพุ้น
ฮู้จักแผวแก้วโวแก้ววอกพุ้น อ๋อ จะเปิดได้เติมเข้าไป อ๋อ อย่างต่ำก็ 50 บาท
อ๋อ 50 แม่นเนาะ
ซื้อน้ำลายตั๋วเก่า อ๋อ จะอู้ได้ซื้อกำอู้ตั๋วเก่า
ต้องได้ซื้ออู้อีก
แม่น
อ๋อ แม่นนะเนาะ
ซื้ออู้กะ อ๋อ ซื้อน้ำลายกะ
ถ้าเฮาบ่ได้ซื้อนี่เฮาก็บ่ได้อู้
เออ เติม
อย่างถ้าเฮาบ่ได้ซื้อนี่เฮาก็บ่ได้หัน
นะ 50 บาท 100 บาท
อย่างโทรศัพท์นี่อี่แม่จะผ่อยูทูบ ผ่อเฟซบุ๊ก อู้ลงอู้ไลน์นี่มันต้องได้เติมกะ
อันนี้หมด คนเฒ่าสมัยนี้ อันนี้หมด
อ๋อ มันธรรมดาเจ้า
ลุกขึ้นมาซ้อมหาละ
ซ้อมนี่หยังอะ
เอา นี่พัสลีอะ ซอตี้ไหนนี่
โอ้ บ้านสา
เอา นี่ธวัชเมืองเถินรุ่นนี่
เออ
โอ้ อันนี้มันซอม่วนแต๊ๆ เนี่ย แม่มีงานแม่จะเอามันเนี่ย
อ๋อ แหมบึดก่อนกะ ไอ้ธวัชซอแล้วอี่แม่จะหื้อ เอาธวัชมาซอนี่นะ เปิ้นตึงหื้อกู้งานนะ ไอ้ธวัชห่ำเนี่ย
ซึ้ง นี่หยัง
เสียดายก้าจ้างบะ
กับโทรศัพท์ขว้างหน้ามึง
มาซอบ้านสาดวันนี้เปิ้นบ่เล่า
เออ
วันพูกนี่บ่ตา เนี่ย ไอ้อย่างพวกเสื้อแดงอะ ใส่เสื้อกำคออะ ซอบ้านสาด เอ้ย บ่ม่วนไปบ่ม่วนเหงาอีก
ไอ้จูกะ บ่ได้เวียนว่ายต๋ายเกิดละพระพุทธเจ้า
เจ้า
เฮาแป๋งพระธาตุระลึกเถิงหาน้ำธรรมกำสอนเปิ้นดอกอันน่ะ
แม่น
บ่มีใผมาเกิดแหม อนาคามี อนาคามี อันนั้นก็ตั๋วปลอม
เอาตั๋วปลอมอีกก็เปิ้นเป๋นข่าวลงโซเชียลดังสนั่นทึดๆ
ตั๋วปลอม
ตี้ไหนเหนือใต้ออกตก เปิ้นหันหมด โอ้ บ่เหลือคนเฒ่า ยังปากั๋นไปไหว้
บ่ บ่ บ่
อนาคามีอีหว่า
อันนั้นเปิ้นบ่มาเกิดแล้ว เปิ้นไปเป๋นจั๊นพรหมจั๊นสวรรค์ปู๊นละ เปิ้นบ่ลงมาละ
เจ้า
เกิดเป๋นคนนี่อย่างตุ๊กข์จะต๋ายนะแม่เนาะ
ตุ๊กข์ว่าอ้าย เจ้าบ่หันไอ้ตุ๊กข์ลูก
ตุ๊กข์กะ เกิดมาก็ตุ๊กข์ หนุ่มมาก็ตุ๊กข์ เฒ่ามาก็ตุ๊กข์ 600 ก็บ่จี้ปอกิ๋นบ่าเดี่ยวนี้
โห ยังบ่ปอกิ๋น
700 ก็เริ่มบ่ปอแล้วบ่าเดี่ยวนี้
ไอ้ธวัช ถ้าเกิดเป๋นคนนะ ถ้าอ้ายบ่ใค่ตุ๊กข์นะ เจ้าแนะนำ
เนี่ย
อ้ายบ่ต้องมาซอละ
เนี่ยอะ
หื้ออ้ายเป๋นอัมพาตนอนอยู่บ้าน
เอ้า
เนี่ย เกิดเป๋นคนนี่อ้ายมาซอลำปาง เจ้า อ้ายตื่นกี่โมง ตี 4 เนาะ
กำเนี่ยจะสั่งลูกสั่งหลานไว้น่ะ
ว่า
ถ้าเจ้นได้ฮะเป๋นอัมพาต อ้าปากกะงับกะงับ ต๋าลอกลอกแลกลอกแลกนี่นะ ขอเอายาเบื่อบ่มข้าวต้มมาหื้อกิ๋นเลย
โห อีหยังอ่ะ ก็อันเนี้ยเกิดเป๋นคนบ่ได้ตุ๊กข์
มันจะได้บ่ต้องตุ๊กข์ คนอยู่ก็บ่ได้ตุ๊กข์
อ๋อ คนเป๋นนะบ่ตุ๊กข์ อย่างอ้ายว่าเกิดเป๋นคนนะมันตุ๊กข์อะ
เอายาเบื่อบ่มข้าวต้มมาหื้อกิ๋นเลย
<laughs>
ไปเลย คนเป๋นก็บ่ได้ตุ๊กข์ คนป่วยก็บ่ได้ตุ๊กข์
คนป่วยน่ะสบาย ไอ้ธวัชถ้าเป๋นน่ะ สตางค์ก็บ่ได้เซาะ
พัชรี
เจ้า
ธวัชแมวหา จ๋ำได้ก่อ ถ้าจ๋ำได้ขยิบต๋าสองกำ พัชรี นี่จ้างซึงเน่อ ไอ้เมธจ๋ำได้ก่อ ถ้าจ๋ำได้ขยิบต๋าสองกำ
ปากบ่เป๋นมงคล
เอายาเบื่อบ่มข้าวต้มมาหื้อกิ๋นเลย ตานไป
เจ้า
ถ้ากั๋วยังอ่ะ ตานไป
เอากิ๋นกิ๋นตานตาน โบราณว่าไว้
น้ำล้างถ้วยเอาถอกขว้างขี้หมา ถ้าใจ๋เป๋นตานบอกว่า เอ้ย หื้อพยาธิขี้ตึกขี้เดือนได้กิ๋น ได้บุญละ
อ๋อ เจ้า
กับสัตว์เดรัจฉาน นักเหลือน้ำล้างถ้วยขว้างใส่ขี้หมา เฮาก็กิ๋นก็ตานกับผีบ้าผีบอก็ได้
อ๋อ ได้ก่ะ
เฮากิ๋นตานกับคนทั่วไปก็ได้
คนตี้เปิ้น
ก็ได้นักขึ้นมา
ด้อยเหลือเฮา อ๋อ เจ้า
ด้อยเหลือเฮาก็ได้ ป้อหนานป้ออาจ๋ารย์ถือศีลเฮาก็ได้ กิ๋นตานกับตุ๊เจ้าพระนายก็ได้
เจ้า
ตุ๊เจ้าพระนายก็ยังบ่เต้าถวายตานแด่โสดาบัน เฮาถวายตาน 100 ครั้งแด่โสดาบัน
เจ้า
บ่เต้านึ่งถวายตานหื้อกับสก
อะไร
สกทาคามี 100 ถวายตานแก่เจ้าสกทา
เจ้า
บ่เต้าหนึ่งถวายตานหื้อกับอนาคามี ไล่ไป
ไล่ ไล่ได้ ไล่ ไล่
จ๋นเถิง 100 ถวายตานแด่พระอรหันต์
เจ้า
บ่เต้าหนึ่งถวายตานแด่ปัจเจกพระพุทธเจ้า 100 ถวายตานแด่ปัจเจกพระพุทธเจ้า บ่เต้าหนึ่งถวายตานแด่สัมมาสัมพุทธะ 100 ถวายตานตี้เฮาถวายตานหื้อกับสัมมาสัมพุทธะ
เจ้า
บ่เต้าแป๋งวิหาร ศาลา หอระฆัง เนี่ย เพราะฉะนั้นปัจจัยวันนี้ ใผยกมือยอตานฮ่วมกับพระอาจ๋ารย์ เพื่อก่อสร้างเสนาสนะ
เจ้า
เพื่อตี้จะได้หอระฆังอันนี้ บุญใหญ่บุญหลวง
เปิ้นตึงว่ากิ๋นกิ๋นตานตาน ครับ พร้อมใจ๋กั๋นวันนี้นะเจ้า มีน้อยตานน้อย มีนักตานนัก เปิ้นบ่ใจ้บังคับหรอกอ้าย
จะแล้วละนี่
เจ้า
ครับ เดี๋ยวจะมาติดต่อป้ออาจ๋ารย์เลิศไว้ ติดต่อพระอาจ๋ารย์ไว้ตวย ติดประจ๋ำไว้สัก 500
ติดประจ๋ำนี่หยัง
ปอยหลวงหอระฆังบ้านสาด
โอ้ เปิ้นจะเอาอยู่วะ
เออ เปิ้นจะเอาเฮาเนี่ย
เปิ้นจะลาบก้า
ไปลาบหยัง
อี้
เออ ม่วนตี้สุดละขนาดนี้
อาจจะปีเป่าปี แหมกำ
บอกถึงบอกว่า 100 ถวายตานแด่สัมมาสัมพุทธะบ่เต้า สร้างหอระฆังพระวิหารเนอะ เออ ฮอมไปเต๊อะ ซาวก็ฮอมเต๊อะ
แม่น
100 ก็ฮอมเต๊อะ เถิงไหนละ
กิ๋นตานนะกะ อู้เรื่องกิ๋นตานดีกว่า
มีน้อยก็ตานน้อย มีนักก็ตานนัก กำวากำวัดกำศาสนา หื้อเอาอย่างปี้น้องเกาะคา ตี้เฮาก็จะแป๋ง ตี้เฮาก็จะสร้าง บ่าเดี่ยวต้องก๋านปัจจัย จะได้แป๋งตั้งหอระฆัง ผ่อเอาเต๊อะพัชรีคนงาม มาจ้วยกั๋นฮ้าย เฮามาจ้วยกั๋นฮอม
เจ้า โอ้ จ้างฟ้อนชุดสีฟ้า ลูกไหนมาเจ้า
กิ๋นตาน 100 ครั้งกับอนาคามี กิ๋นตาน 100 ครั้งกับพระอรหันต์ ยังบ่เต้าแป๋งหอระฆัง สร้างไว้กั๊ดกั๋นตี้นี่ แป๋งไว้ตี้บ้านสาดเกาะคาลำปาง หื้อมันดีกับมันงามแบบนี้
แม่นแล้วเจ้า
จีบบอกน้องพัชรี
บ่ตึงว่ากิ๋นตานใผบ่ได้บังคับ ฮอมน้อยฮอมนักบ่ได้บังคับใผ พ่องก็ฮอมเงินบาทเงินใบ พ่องฮอมเหรียญ 10 พ่องฮอมเหรียญ 5 เหมือนปี้น้องบ้านสาดลำปาง กิ๋นตานโบราณได้ว่า ขออย่างเดียวไม่ตีกลองแข่งฟ้าไปขี่ม้าแข่งตา
เอามอบตี้พัชรีบ่เดือดร้อนนะกะ
เจ้า ปี้น้องบ้านสาด ตำบลวังพร้าว ศรัทธาแก่เฒ่าใผก็ได้ฮู้หัน เขตเกาะคา นครลำปาง ได้กิ๋นตานเป๋นสิบสาวเจ้าบ้าน ฮอมน้อยฮอมนักบ่ได้บังคับใผ กิ๋นตานเต้าใดก็ได้ทั้งนั้น
แม่นได้หมด น้อยก็ได้นักก็ได้
และ
มีน้อยก็ฮอม